To mark the occasion of his Golden Jubilee, King Bhumibol Adulyadej offered thanks to previous monarchs.
Watched the elaborate and solemn ceremony. King Bhumibol Adulyadej was flanked by his wife and his son and heir to the throne. During the royal celebrations at Sanam Luang Grand Palace, the guests
市民はまた、国王の色である黄色いキャンドルに火を灯して。
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยในรอบปี 2539 ไม่มีเรื่องราวใดสำคัญยิ่งใหญ่ เทียบเท่าการที่คนไทยร่วมกันเฉลิมฉลองในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี
I've wanted to visit Thailand for quite some time now, but I am especially glad to be able to join you in this historic year as we celebrate the life and work of His Majesty the King. The close ties between our two nations go back to 1833, when America signed the Treaty of Amity and Commerce with the Kingdom of Siam. Now we must deepen our partnership for the demands of the 21st century.
ส่วนหนึ่งของสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีวิลเลียมเจฟเฟอร์สันคลินตัน ผู้ซึ่งเดินทางมาร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระสำคัญครั้งนี้ ได้แสดงให้เห็นความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาที่ดำเนินมากว่า 160 ปี หากแต่ยังมีความเกี่ยวพันอีกประการหนึ่ง ที่พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงมีต่อประเทศสหรัฐอเมริกา พระราชดำรัสต่อรัฐสภาอเมริกัน ในวันที่ 29 มิถุนายน 2503 ระหว่างการเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา มีใจความสำคัญว่า ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะได้เห็นและเรียนรู้ประเทศสหรัฐอเมริกา ทรงปรารถนาที่จะนำคำอวยพรและสันถวไมตรีของคนไทยมามอบให้ และข้อสุดท้าย ทรงมีความปรารถนาที่จะได้เห็นสถานที่เสด็จพระราชสมภพ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สถานที่เสด็จพระราชสมภพ ซึ่งในปี 2470 ยังคงชื่อว่า โรงพยาบาลเคมบริดจ์ และในวันที่ 7 กรกฎาคม 2503 พระองค์ก็ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสมดังตั้งพระราชฤทัย ทรงได้พบกับนายแพทย์สจวตวิทมอร์ แพทย์ผู้ถวายพระประสูติการ และได้พระราชทานหีบบุหรี่ถมทอง จารึกตัวอักษรด้านหลังว่า สำหรับเพื่อนคนแรกของฉัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงใช้เวลาเกือบ1 เดือนเต็มในปี 2503 และอีก 20 วันในปี 2510 นำพาประเทศเล็กๆของพระองค์มาให้เป็นที่รู้จักของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเสมือนเป็นมิตรประเทศแรกในชีวิตของพระองค์เช่นกัน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปยุโรปอย่างเป็นทางการครั้งแรก ในปี 2503 ประเทศที่ทรงเลือกเป็นที่ประทับพักในช่วงการเสด็จเยือนประเทศต่างๆในกลุ่มทวีปยุโรป คือสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่ทรงคุ้นเคยผูกพันมาอย่างยาวนานถึง 19 ปี กรุงโลซาน เมืองเล็กๆที่สวยงามและร่มรื่นนี้ ได้เป็นสถานที่ประทับและดำรงพระชนชีพตั้งแต่ปี 2476 โดยขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษาเพียง 6 พรรษา พระองค์ได้ทรงศึกษาเล่าเรียนเช่นเด็กชาวสวิสทั่วๆไป ทรงศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนเมียโมลต์ ชั้นมัธยมที่โรงเรียนอีคอโนเวลเดลาสวิสโลมอนต์ และในปี 2488 ทรงศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโลซาน โดยในการสอบเข้าครั้งนั้นทรงทำคะแนนได้ดีในวิชาภาษาเยอรมัน ฝรั่งเศส ลาติน และสวิส และที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้พระองค์ได้ทรงศึกษาในสาขาวิชาที่ช่วยพระองค์ให้เตรียมพร้อมสำหรับหน้าที่พระมหากษัตริย์ในเวลาต่อมา ห่างจากกรุงโลซานไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 560 กิโลเมตร คือนครปารีส อีกเมืองหนึ่งที่มีความเกี่ยวพันกับพระชนชีพช่วงสำคัญ พระองค์ทรงได้รู้จักหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ธิดาองค์โตของหม่อมเจ้านักขัตมงคลกิติยากร เอกอัครราชทูตประจำกรุงปารีส ผู้ซึ่งได้กลายมาเป็นคู่พระราชฤทัย การเสด็จเยือนประเทศฝรั่งเศสในเดือนตุลาคม 2503 จึงเสมือนการไปเยือนสถานที่แห่งความหลัง ท่ามกลางพิธีต้อนรับอันยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี ที่ประธานาธิบดีเดอโกลได้จัดถวาย ยิ่งกว่านั้น ปี 2503 ยังเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ ที่เปี่ยมด้วยไมตรีอันอบอุ่น ระหว่างสมเด็จพระราชาธิบดีโบดวงแห่งเบลเยียม กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งต่อมาได้ทรงพบกันอย่างไม่เป็นทางการอีกหลายครั้ง จนทรงสนิทสนมรักใคร่กันเสมือนดั่งพระเจ้าพี่พระเจ้าน้อง เช่นเดียวกันที่ประเทศเยอรมนี สัมพันธภาพฉันมิตรได้ก่อตัวขึ้นอย่างน่าประทับใจ สมเด็จพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระราชนิพนธ์ถึงบรรยากาศการรับเสด็จของประชาชนเยอรมันในปี 2503 มีความตอนหนึ่งว่า เราทั้งสองมาจากประเทศตะวันออกไกลที่ไม่ร่ำรวยและไม่สำคัญอะไรนักสำหรับชาวยุโรป จึงออกจะถ่อมตัวไม่กล้านึกว่าวันไปถึงเมืองหลวง ราษฎรจะพร้อมใจกันมารับมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน จนไม่มีที่ว่างเลยตามข้างถนน ตลอดทางตั้งแต่สถานีไปจนถึงที่พัก ทุกคนมีใบหน้าแจ่มใส ร้องตะโกนถวายพระพรบ้าง ร้องว่าเมืองไทยจงเจริญบ้าง 5 วันของการสานสัมพันธไมตรี ระหว่างพระราชวงศ์ไทยกับพระราชวงศ์อังกฤษในปี 2503 เริ่มต้นด้วยขบวนรถม้ารับเสด็จที่สง่างามสมพระเกียรติ จากสถานีรถไฟวิกตอเรียสู่พระราชวังบักกิงแฮม และเสร็จสิ้นลงอย่างงดงามด้วยความคุ้นเคยแห่งสองราชวงศ์ ในเรื่องพระปรีชาสามารถด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้เป็นที่ประจักษ์และกล่าวขวัญถึงอย่างมากมายที่ประเทศออสเตรีย ดินแดนที่อบอวลไปด้วยเสียงดนตรี และเป็นประเทศที่ผู้คนมีความทะนงและภาคภูมิใจ ในความเป็นชาติเก่าแก่และมั่งคั่งด้วยศิลปะของพวกเขา ในการเสด็จเยือนออสเตรียครั้งแรกในปี 2507 ได้ทรงแซกโซโฟนร่วมกับนักดนตรีชั้นนำหลายคน และสถาบันเก่าแก่ทางการดนตรีที่ชื่อ Akademie für Musik und Darstellende Kunst ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายการแต่งตั้งให้ทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์คนที่ 21 การเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา และ 14 ประเทศในทวีปยุโรปครั้งแรกในปี 2503 นับเป็นพระราชกรณียกิจด้านการต่างประเทศครั้งสำคัญ ตลอดเวลา 6 เดือน ท่ามกลางความผิดแผกหลากหลายของภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วัฒนธรรมประเพณีและภาษา องค์พระประมุขจากประเทศเล็กๆได้ทรงสามารถทำให้กลุ่มประเทศที่ยิ่งใหญ่และร่ำรวยเหล่านั้น ได้รับรู้และเข้าใจถึงวัฒนธรรมและความเป็นไทยที่แท้จริง ในปี 2505 และปีถัดมา การเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ยังคงเป็นพระราชกรณียกิจที่ทรงตั้งมั่นปฏิบัติอย่างได้ผลสำเร็จงดงาม ทั้งประเทศในซีกโลกภาคใต้ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ตลอดจนถึงกลุ่มทวีปเอเชีย และประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลาย สายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยกับญี่ปุ่นได้สืบสานต่ออีกครั้งในปี 2506 ยิ่งกว่านั้นในเดือนมีนาคม 2508 ครั้งที่สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะยังทรงดำรงพระยศเป็นมกุฎราชกุมาร ได้ส่งพันธุ์ปลา 50 ตัวมาถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งชื่อว่าปลานิล และต่อมาได้พระราชทานให้กรมประมงขยายพันธุ์แจกจ่ายแก่ราษฎรนำไปเลี้ยง จนปัจจุบันปลานิลซึ่งถือเสมือนเป็นหลักฐานแห่งมิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตคนไทย สะพานมิตรภาพไทยลาว ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเป็นประธานร่วมในพิธีเปิด ในวันที่ 8 มกราคม 2538 ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งไมตรีจิตระหว่างสองประเทศ เช่นเดียวกับโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยซอนห้วยซัวที่เวียงจันทร์ ที่ทรงช่วยดำเนินการจัดตั้งขึ้น เพื่อนำรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ตามแบบทฤษฎีใหม่ของพระองค์ไปขยายผลให้เกษตรกรชาวลาว นับจากการเสด็จเยือนประเทศในแถบยุโรป ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ห่างไปถึง 60 ปีแล้ว การเสด็จเยือน 28 ประเทศทั่วโลกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงปี 2502 ถึง 2510 จึงนับเป็นการวางรากฐานในด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครั้งสำคัญที่สุด ผลจากการเสด็จไปเจริญสัมพันธไมตรีของพระองค์ ได้ก่อเกิดโครงการซึ่งได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากประเทศต่างๆมากมาย จนถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาลที่ตามมาภายหลังจนถึงปัจจุบัน ในวโรกาสที่พระองค์ทรงครองสิริราชสมบัติมาครบ 50 ปี ในปี 2539 พระราชพิธีต่างๆได้ถูกจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ การเฉลิมฉลองด้วยหัวใจปิติของคนไทยทั้งประเทศ พร้อมด้วยการถวายพระพร และร่วมแสดงความยินดีจากมิตรประเทศทั้งหลาย หนังสือที่ชื่อสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเล่มนี้ คือตัวแทนของสายสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและเดนมาร์ก ซึ่งได้จัดพิมพ์ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในปีกาญจนาภิเษก บัตรโทรศัพท์3ใบนี้ จัดทำโดยรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์เพื่อเป็นที่ระลึกในวโรกาสเดียวกัน ในวันที่ 9 มิถุนายน 2539 วุฒิสมาชิกแม็กซ์ บาวคัสแห่งรัฐมอนตานา ได้กล่าวสุนทรพจน์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อที่ประชุมรัฐสภาอเมริกัน ตามมาด้วยการเดินทางมาร่วมถวายพระพร ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและภริยา เจ้าชายฮิตาชิและเจ้าหญิงฮานาโกะ ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ทรงนำไมตรีจิตอันอบอุ่น และถ้อยคำอวยพรมาร่วมเฉลิมพระเกียรติ และเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองและพระสวามี ได้เสด็จเยือนประเทศไทย และครั้งนี้เพื่อถวายพระพร และทรงนำความยินดีและไมตรีของประชาชนชาวอังกฤษมาร่วมเฉลิมฉลอง
I repeat it tonight with heartfelt sincerity. We are particularly glad to visit you in Your Majesty's 50th anniversary year and to witness at first hand the respect and devotion of the Thai people for the world's longest reigning monarch. Prince Philip and I extend our personal congratulations to you on your Golden Jubilee.
ถ้อยคำถวายพระพรอันเปี่ยมด้วยไมตรี พระราชสาร สารถวายพระเกียรติและอำนวยพรด้วยภาษาที่งดงามจากมิตรประเทศในทุกมุมของโลก ล้วนเป็นผลที่เกิดจากสัมพันธภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสร้างไว้ ทั้งในฐานะองค์ผู้แทน และภาพอันงดงามน่ายกย่องของประเทศไทย